สวัสดีครับ จะดัดเสียงทำไมวะ สวัสดีครับนะ วันนี้นะครับเราจะมีโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับ มาแนะนำ มันเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ลบโปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับ ขอเรียกมันว่าโปรแกรมลบทุกอนูขุมขนนะครับ มันชื่อตัวนี้เลยนะครับ Revo Uninstaller นะครับ สำเนียงถูกไหมวะ Revo Uninstaller Store ประมาณนี้นะครับผม ก็เราเปิดโปรแกรมเลยแล้วกันนะครับผม ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ เสียเวลานะครับ ก็อันนี้เราจะเข้าขั้นตอนการลบเลยนะครับผมนะ ก็ไปที่โปรแกรมที่เราจะลบนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แต่ทีนี้ผมจะลบตัวนี้แล้วกัน OBS Studio นะครับ แล้วเราไปคลิกที่ uninstall นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ทางโปรแกรมนี้มันจะค้นหาไฟล์โฟลเดอร์ที่เราจะลบนะครับ โฟลเดอร์ของโปรแกรมนี้นะครับ ขอบอกว่าทุกโฟลเดอร์เลยนะครับ ในคอมพิวเตอร์นี้ ที่มันเป็นของโปรแกรมที่เราจะลบ ชื่อว่าโปรแกรม OBS Studio นะครับผม อันนี้เลยนะครับ ในหน้านี้มันจะขึ้นให้เราลบนะครับ ก็คือ uninstall เลยนะครับผมนะ แล้วก็รอนิดหนึ่งนะครับ อันนี้คือขั้นตอนลบโปรแกรมเฉยๆนะครับ ยังไม่ใช่การขั้นตอนของการลบโฟลเดอร์นะครับ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนของการลบโฟลเดอร์นะครับ เรามาที่สแกนนะครับ ให้มันค้นหาโฟลเดอร์ของโปรแกรมที่เราจะลบนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีโฟลเดอร์ขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ทำการ select all นะครับ แล้วก็ delete นะครับ โอเคแค่นี้นะครับ โปรแกรมที่เราลบนะครับ ก็หายหมดเกลี้ยงออกจากคอมพิวเตอร์เรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ผมก็สิ้นสุดการแนะนำใช้โปรแกรม Uninstall ในครั้งนี้นะครับผม หากท่านชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เอาตะไคร้มาแล้วก็เอามีดสับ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 นะครับ สับตะไคร้โอเคนะครับ บ๊ายบาย